สวัสดีครับอยู่กับช่องทำกินนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเก็บผักแพ็คผักแบบ สูญญากาศนะครับ เอาไว้เก็บผักให้ อยู่ได้นานๆนะครับ ก็อุปกรณ์วันนี้ก็มีแค่ถุงพลาสติกแล้วก็ หนังยางนะครับ แล้วก็มีถังใส่น้ำนะครับ แค่นั้นนะครับ ถ้าใครไม่มีถังก็เป็นหม้อก็ได้ หรือว่าใช้เป็นโอ่งก็ได้นะครับ ใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ วันนี้ ผักที่ผมจะเก็บก็เป็นข้าวโพดนะครับ แล้วก็อันนี้ครับที่ผมบอกคือที่ใส่น้ำนะครับ ใครจะใช้เป็นหม้อเป็นถังพลาสติก หรือว่าใช้เป็นโอ่งใหญ่ๆก็ได้นะครับ เราแค่เอาเอาลงไปจุ่มนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองทำกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะเอา ผักมาเรียงใส่ถุงนะครับ แต่วันนี้ผมใช้เป็นข้าวโพดนะครับ เรียงใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คือเราจะซีนแนวไหนเราก็ เรียงไว้แนวนั้นนะครับ วันนี้ผมจะซีนเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ถุงจะใหญ่ไปนิดนึง ก็ถุงใช้ตามขนาดผักที่เรามีนะครับ เล็กใหญ่ก็ถุงเล็กก็ผักน้อยก็ใช้ถุงเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองทำกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เราจะเอาลงไปจุ่มในน้ำเลยนะครับ ก็จะแนบเนื้อแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเราใช้เครื่องสูญญากาศเลยนะ แต่ว่าผมว่าข้าวโพดนี่ไม่ค่อยเห็นภาพนะ เดี๋ยวผมจะเอาผักอย่างอื่นมาลองให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อันนี้ เป็น ใบตองนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆไล่นะครับ ให้อากาศออกมานะครับ ก็ระวังอย่าให้น้ำเข้าไปในถุงนะครับ ถ้าเป็นภาชนะใส่น้ำใหญ่ๆกว่านี้จะทำง่ายนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นการเก็บแบบสุญญากาศเลยนะทุกคน เนี่ยครับ ถ้าเป็นพวกผักใบเขียวอะไรพวกนี้ครับทำง่ายนะ คือแบบวิธีนี้เราไม่ต้องซื้อเครื่องอะครับทำแบบบ้านๆนะครับ เก็บผัก ในครัวเรามา ทำนะครับ ที่เราปลูกไว้เองนะครับ อายุการเก็บมันก็จะนานไปอีกนะครับ โอเคครับ ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องทำกินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ